สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับผม กับการทำงานวันที่เก้านะครับผมของการทำบ้านเมื่อนี้สร้างสร้างมีผู้เดียวนะครับ อีกผู้หนึ่งล่านะครับเมื่อนี้ ตอนนี้กำลังรื้อแล้วนะครับ รื้อรื้อเพื่อที่ซีสอด สันไทยเข้าไปนะครับ วันนี้คงจะได้มุงนะครับ เพราะว่าสันไทย สันไทยมาหอดเมื่อวานนี่ประมาณแรงๆครับผมพี่น้องนะครับ จะได้มุงนะครับ ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจนะครับผม นี่สื่อมาเตรียมพร้อมนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ด้วยความหักความแพงความคิดถึงคิดหอดกันนะครับผมต้นมะแง้วก็เอาออกซ้ำนี่แหละพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ละ เอาไว้กินหมากมัน กำลังหมากกำลังดกเห็นบ่ ตัดออกซ้ำนี่พอ ครับเสียดายมัน คือด้านหน้านะครับ ทางผุนกะพักเที่ยงนะครับพักเที่ยง ผุนทางผุนกำลังกินข้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรื่องเขา
โอ้สวัสดีคุณพ่อครับผม
อืม
เอาเรื่องเขาสวัสดี
อืม
ครับ
คุณแล้วยังกินมานี่
ปนปนแกงทำไม
ปาดปน
ครับหมกดาวหง
อืม
แกงหน่อไม้พี่น้อง ฝีมือน่ะติ้มแสบเลียศอกครับ
แซ่บเยียดซอก
คุณปาด พี่ผู้แกงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้มานี่ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
คุณลูกคนถามว่าอันน่ะติ้มอัน มีแฟนหรอโอ้ยนี่เดี๋ยวแฟนเรานี่
ดีแฟนเรานี่
เขาเขาเขาว่าน่ะติ้มเคยได้แฟนรอแถบพะนะ
เรา
<laughs> หมดน้ำมาพอกันได้นี่กระไร
หมดน้ำมาพอกัน หมดน้ำมาพอกัน
อืม อาดพี่น้อง แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ คุณ
พอรอสามีลูกชายแห้งรอกว่านี้อีก
โอ้
ตำบักหุ่ง
รอแต่นอนเว้นก็บอกเอาเลย <laughs>
รอแต่นอนเว้น
รอแต่นอนเว้น
อาดามไม่ได้ครับ
ฮะ
แค่นี้ล่ะ
โอ้
กวดแหละ
อืม
บอกให้เวลากินข้าวแล้วเตรียมน้ำโหลด
แขนเหรอ
แกงหน่อไม้พี่น้องพุ่นสดๆนะครับหน่อไม้สดๆนะครับ เมื่อนี้สร้างฟังนี่บ่มาพี่น้องสร้างฟังนี่ไปไสบุ
สั่งปิดไปงานแต่ง
สร้างเปิมไปทางไหนบุ
ตาเปิมไปกินงานแต่ง
โอ้โอ้ไปงานแต่งแต่มื้อนี้
เตรียมงานแต่ง
ขันเพิ่นมากันแล้วแล้วมื้อนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มามาได้สองมื้อ อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่ฟ้าวบ่ฟัง บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวนะครับ
ไปยังมาเดินไล่
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
ถุงสุดถุงสองถุงสุดท้ายนี่ไปเอาก็ยาเสีย
คนคนเปื่อยน่ะอย่ากินเด้อตำบักหุ่งฮะ
อืมเอาไม้สองถุงสุดท้ายที่ไปเอากับยาเซียน
ฮะ ทำไมซองทุกสุดท้าย ของยายเสียนมันเบิดหรอบ่ อืม
มันก็ไม่สม
แซ่บๆพักเที่ยงพี่น้อง บรรยากาศนะครับ
มะนาวจะถุงไหม
อากาศร้อนร้อนครับพี่น้องยามกลางคืนก็หนาว นะครับอยู่แบบบ้านๆครับ
แล้วก็ไป
อยู่แบบบ้านๆสบายๆ แต่ว่าก็บ่สำบายปานใด บ่มีเงิน มื้อนี้สิได้มุงอยู่เนาะช่างเนาะ
ครับผม
อ่า มื้อแลงมาติดตามคลิปมุงหลังคากันครับพี่น้อง ครับ ได้มุงแน่นอนมื้อนี้ เพราะว่าตัดออกแล้วทางพี้
ก็ตัดออกแล้วมันจะคือพอว่าอ๋อ มันไปแนวนี้เอง
อืม
อืมจานของเรา
ได้จานพอเอาเอา
อืม
อืม
หืม
อ้าวไปหุงปลา
เป็นพอขอแซ่บเนาะ
คืน
เดี๋ยวมีอยู่
เจ้าบ่กินบ่ข้าวปุ้น
คนบ่คอบ่พะยายค่ะ
อืม
อืม
ซอสมาบ้านซอส
เป็นพอขอแซ่บคือปลาเถียงลายดิ ปลาเถียงละมักเป็นพอขอ
อืม โอ้ยแกงหน่อไม้แบบ เป็นหน่อเลยวะ
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้
โอ้เขาเจ้าไว้อยู่ถ้วยหนึง ไปกินไปแรง
หึ
เขาเจ้า
ตัว เฮ็ดขนาดนี้ตำ
หึ
ตำ
ตำบักหุ่งบ่ค่อยมีน้ำเนาะ บ่เผ็ดดอก
ร้านอันนั้นบ่ ร้านพญานุ่มบ่
ฮะ
ร้านพญานุ่มบ่
เจไว้คือเก่าบ่
อืม
คนเก่าอยู่บ่ตำ
คนเก่า ผัวเราก็ตำแซ่บเว้ยเนาะ
อืม
เลาชื่อหยังหนิ
พ่อใหญ่หลอย
อืม มาพี่น้องมาแกงหน่อไม้ อืม คือมาหมาบลงแถวสองห่อ
แดดแดดแดด
มื้อนี้วันหยังนี่อังคารบ่
วันอังคาร
อืม กินหลายแซ่บหลายเนาะ
หลายแซ่บหลาย
กินหน่อยแซ่บหน่อย มื้อนี้พนักงานอาจสิ
หลายแซ่บหลาย
บางหน้าบางตานะครับ ช่วงนี้มีบุญหลายเนาะ บุญเดือนสามบุญเดือนสี่เนาะ
แม่น
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยบุญน้ำ
บุญแอวเขาใหญ่กว่าบันนั้น
บุญบ้านน้ำพ่อไต่มีหมอลำกลางเว้นนะครับ ยี่สิบหกคือยี่สิบเจ็ดนี่ล่ะ สิไปเล่นไปชมอยู่ ไปบ่
ไปไป
อืม อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกข่าว มองนี่แล้วมันโฮมบ่นี่ อืม
เพิ่นไปนี่เนาะ
ต้องตัดใหม่ทั้งนี้ออกอีกอืม
เซิร์นมีหลาย ใส่แว่นดำนะเนาะแดดนี่เนาะ
ไปใส่
ปลาปูเป็นเสียเนาะวะ
เออ
อันบนกระเว้นเพิ่นสิใส่แว่นดำเต็นแล้ววะ
อืม
อยากแว่นดำเต็นแล้ว เมียฝรั่ง
เดี๋ยวตอนอ่านบายๆก็เริ่มมุ่งแล้วครับ
จะเป็นเมียฝรั่ง
สันไทยนี่ก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ พวกอันกระเบื้อง เหลือพวกกระเบื้อง อิฐฟังนี่ ประตูหน้าต่าง โอ้
มีอะไรบ่
มีแต่ของหนักๆเลยบัดนี้ กระเบื้องประตูหน้าต่าง
ในกบสิเกิด
ปอกสวม โอ้
ใหญ่
บ่อยากเว้า บ่อยากเว้าเลย
แล้ว แต่มีครู
คันมีบุญวาสนาก็สิเฮ็ดหม้องนี้ครับนี่
กบอะไรก็สิเอาบ่
มีบุญวาสนาเฮ็ดอีกหลังหนึ่ง แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
มันแน่นะหัวใหญ่
ว่าสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดอั่นบ่หลายเด้อพี่น้องแต่มัน คือว่าละเฮ็ดบ้านเนาะ เขาว่ามันบานปลาย แม่นอีหลี
ปูนห่วมก็มี
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ เบิ่งไปเนี่ยครับอันนี้วันที่เก้านะครับของการทำงานนะครับ เดี๋ยวมื้อแรกที่ถ่ายคลิปอัน ช่วงมุงหลังคาให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ช่างกำลังอันรับประทานข้าวอยู่
แล้ว
ช่างกำลังรับประทานข้าวอยู่นะครับ
พากันขุดน้ำเล่นไว้หมูนะผู้เปผู้เปียวยังเขา บ่จอยคือเจ้า
แม่นมันตากแดดหั่นละ
อืมเขาทนทาน
ขุดน้ำเล่นน้ำหยังนั่น
ผู้เปผู้เปียวมันแข็งแรงไว้เพิ่นว่าจอยๆ
<laughs> อีปูเป๋มันกินเผ็ดเด้
อืม
แข็งแรงคือหยัง <laughs> โอ้เป็นตาอิ่มคักเนาะ
เสียงเอือบอากบ่
อืม เอิกอากเอิกอากอยู่
มันสิปวดกับน้องกับเปียวทอดปลา แซ่บอีหลี
หม้องนี้ก็สิเป็นอันครัวเก็บของนะครับ หม้องเก็บของเก็บหยังนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงนะครับ อีกเทื่อหนึ่ง นะครับพ้อกัน ทุกมื้อ เยี่ยมยามถามข่าวกัน
ยังกินแล้วเร็วแท้
นะครับ ถามข่าวถามข่าวกัน
กินน้ำเลย
อะ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง มื้อแลงมื้อแลงพ้อกันมื้อแลงช่วงนี้
ตอนนี้
ขออนุญาตบัดค่ำ รับประทานข้าวก่อนจักคาวบ่ทันได้กินนำหมู่อยู่
หมูสิกินเบิดล่ะ
หมู่สิกินหมดแล้วโอ้พู้น
<laughs>
มีแต่แนวแซ่บๆนะครับผมอ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ
หมูสิกินเบิดล่ะ
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ ผมฮักแพงกันครับอาติ๋มสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
อาเปี
ั
ค่ะ
ยกสวัสดีครับ
บสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีสวัสดี ไปพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ